ก็เดินผ่านมาในสภาพที่กำลังเมาได้ที่ ห่านตะโกนต่อว่าจีนและถามว่าแม็กเป็นใคร แต่ไม่ทันฟังคำตอบก็ด่าว่าเธอว่าย้ายมาไม่นานก็มีผู้ชายมาติดและจะเข้าทำร้ายแม็ก ทั้งคู่จึงรีบวิ่งหนีกันทันที แต่ห่านก็วิ่งไล่ตามมาทำให้ทั้งคู่วิ่งเข้าไปในป่า
นี่นะครับ เขาบอกว่าถ้ากิน แค่วันเดียวก็จะ
เวอร์วันเดียวอะไรล่ะ
<laughs>
กินกี่กระปุกแล้ว
จนล้มลงกองกับพื้น จีนพยายามหา
สามถูกต้อง
เธอแต่ก็สู้
สูงขึ้นมั่งยังเนี่ย
เพราะห่านทั้งตัวใหญ่ทั้งแรงเยอะ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้อง นั่งดีๆ เอามารีวิวหน่อยลูก Cal D Mag แล้ว
แม็กรู้ตัว
Cal D Mag นี่นะครับ
ตั้งใจจะแกล้งยอมแพ้จะได้ไม่เป็นการ
ต้องกินทุกคืนนะครับ เพราะ
ความยืด แต่ทันใด
อืม เพราะอะไร
วิ่งเข้าชน
เพราะไม่มีความหมาย
อ้าว
และเหมือนกับ
กดไลค์กดแชร์ก็ได้อ่ะ จบแล้วพอ
โอ้ยอย่าเพิ่งปิดคลิป
ห่านหัวเราะชอบใจและพูดดูถูกแม็กว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเมา
โอ้ไม่ อย่าลืมกด กดแชร์ กดสับตะ
ที่เสียง
ไคร้
เท้าขนาดใหญ่จนพื้นดินสะเทือน
บาย
พร้อมกับเสียงลมหายใจและเสียงคำรามในลำ